เกาะกระแสสื่อแรกกับหนังสือพิมพ์ข่าวสดคอลัมน์ทะลุคนทะลวงข่าว ชื่อเรื่องศึกรักสามเศร้า อภิสิทธิ์พี่น้องวงสุวรรณ ดัน กด บีบ ไขก๊อก พลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณลาออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไม่กี่ชั่วโมงหลังอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีเซ็นคำสั่งย้ายไปช่วยราชการสำนักนายก ภายหลังคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มีมติชี้มูลความผิดวินัยร้ายแรงและผิดกฎหมายอาญา เปิดใจแบบไม่เสียยี่ห้อสุภาพบุรุษ ไม่อยากให้คิดกันไปต่างๆนานาว่าถูกกลั่นแกล้ง ตลอดชีวิตอายุราชการยาวนานจนมานั่งตำแหน่งเป็นผบตร.ปีกว่า ได้ทำงานในหน้าที่อย่างเต็มที่และเต็มความสามารถ รวมถึงผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งระดับรองผบตร.ผู้ช่วยผบตร.และตำรวจทุกนายในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ทำหน้าที่กันมาภายใต้ความยุ่งยากของสังคมที่มีข้อจำกัด อยากฝากไว้ว่าการทำงานต่อไปของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยังอยู่ในหน้าที่นั้น ขอให้ทุกคนทำงานด้วยความตั้งใจ องค์กรเราต้องอยู่ เมื่อผมไปแล้วคนใหม่ก็มา อยากให้ช่วยกันดูแลสถาบันพระมหากษัตริย์ ประชาชนและบ้านเมือง ทำงานมาพอสมควรแก่เวลาแล้ว เหลือเวลาอีกเพียง ยี่สิบเอ็ด วันเท่านั้น อยากพักผ่อนบ้าง คิดว่าการลาออกน่าจะทำให้ท่านนายกทำงานไปได้ด้วยดี ถามว่าเหตุใดจึงไม่มีการชี้แจงหรือต่อสู้ทางคดีในข้อกฎหมาย ก็ตอบว่าเป็นข้าราชการประจำ มีหน้าที่รับใช้รัฐบาล ดูแลสถาบันพระมหากษัตริย์ ดูแลประชาชนและประเทศชาติให้มีความสงบเรียบร้อย ส่วนที่กล่าวหาในหลายกรณีก็ไม่เป็นไร สอบสวนกันไปตามขั้นตอนกระบวนการ เชื่อมั่นว่าการทำงานที่ผ่านมาตรงไปตรงมา โปร่งใส ไม่มีเรื่องทุจริตเข้ามาเกี่ยวข้อง ขณะนายกรัฐมนตรีว่าใบลาออกของพลตำรวจเอกพัชรวาทจะมีผลต่อเมื่อได้รับการอนุมัติจากตนเท่านั้น อ้างถึงระเบียบของคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ต้องทำไปตามขั้นตอน จึงถือว่าตอนนี้พลตำรวจเอกพัชรวาทยังไม่ออกจากตำแหน่ง ซึ่งการพิจารณาจะอนุมัติหรือยับยั้งจะเป็นไปเพื่อประโยชน์ของราชการ สวนมาทันควันคือถ้อยแถลงของชาวศรีกากีเกือบทั้งขบวน เริ่มจากพลตำรวจเอกวิสุทธิ์กิติวัฒน์นายกสมาคมตำรวจลั่นมาว่า การพิจารณาของปปช.ไม่มีความเป็นกลาง เพราะก่อนวินิจฉัยก็ระบุแล้วว่าการสลายการชุมนุมเป็นความผิด ทำให้เห็นได้ว่าเป็นอคติตั้งแต่แรก อยากฝากถึงรัฐบาลว่าการปฏิบัติหน้าที่ที่เป็นธรรมเป็นเสาค้ำอันมั่นคงของรัฐบาลเอง ทั้งหลังจากนี้สมาคมจะเข้าไปช่วยเหลือด้านกฎหมายกับผู้ที่ถูกกล่าวหา ส่วนประธานชมรมข้าราชการตำรวจนอกข้าราชการก็ชี้เปรี้ยงนายกจงใจกลั่นแกล้งตำรวจ ทำให้การชี้มูลเป็นไปอย่างไม่ยุติธรรม กรณีพลตำรวจเอกพัชรวาทก็เป็นการสนองผลประโยชน์ทางการเมืองของนายก ที่จะเลือกตำรวจเข้าไปดูแลเรื่องการเลือกตั้งครั้งหน้า คำขันสั่งลาของพลตำรวจเอกพัชรวาทคือผมเริ่มประวัติศาสตร์หน้าใหม่ถูกไล่ซ้ำถึงสองครั้งด้วยกัน ที่น่าเครียดกว่าคือพี่ชายพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพูดถึงเรื่องของน้องว่า ไม่ใช่เรื่องของผมผมไม่เกี่ยวผมไม่ตอบ และแม้นายกจะยืนยันได้พูดคุยกับพลเอกประวิตรแล้วไม่เคยได้ยินเรื่องลาออกตามน้อง แต่พี่ป้อมของน้องป๊อตกลับออกมาบอกว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้มาคุยอะไรกับผมคุยเฉพาะเรื่องงานท่านสั่งงานที่ผมรับผิดชอบคือกระทรวงกลาโหม และเป็นพี่ป้อมคนนี้ที่เคยถามอภิสิทธิ์เวชชาชีวะน้องผมผิดตรงไหน อย่าได้ลืมกระเช้าดอกไม้ที่สุเทพเทือกสุบรรณประคับประคองไปแทนเทียบเชิญพลเอกประวิตรให้ขึ้นนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในรัฐบาลที่ต้องใช้ถึงห้าพรรคประกอบกันให้เป็นรูปเป็นร่างและต้องใช้บารมีบางสีรับประกันความมั่นคง ความแนบแน่นยิ่งของพลเอกประวิตรกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาผบ.ทบ.รวมถึงอีกสองเหล่าทัพทำให้กรณีพลตำรวจเอกพัชรวาทส่งให้เกิดคำถามถึงแรงกระเพื่อมของทหาร ต้องอาศัยพลเอกนพดลอินทปัญญาเลขานุการมาออกโรงว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ได้โกรธเคืองนายกทั้งไม่ได้แสดงอาการใดๆ ขอยืนยันว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นชนวนทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลและกองทัพจนนำไปสู่การเกิดแรงกระเพื่อมของทหารอย่างแน่นอน แม้เรื่องของน้องพี่ไม่ยอมพูดแต่แน่หรืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่า พี่และกัลยาณมิตรของพี่จะไม่รู้สึกอะไร เกาะกระแสสื่อเรื่องที่สองกับหนังสือพิมพ์มติชนรายวันในบทวิเคราะห์การเมืองชื่อเรื่องระเบิดม็อบขาดเอกภาพการเมืองเจอทางตันสัญญาณไทยไร้ทางออก เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบเอ็ด กันยายนมีคนร้ายขว้างระเบิดเข้าใส่บ้านเลขที่ สองร้อยห้าสิบ ถนนสิรินธรซอยสอง เขตบางพลัดกรุงเทพมหานครซึ่งเคยเป็นบ้านพักของนายวิชามหาคุณกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.แรงระเบิดทำให้หลังคาโรงรถและโรงจอดรถเสียหายไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต พอตกเช้าวันเดียวกันกระแสข่าวแว่วมาอีกมีการระเบิดบ้านนายวิชัยวิวิทเสวีกรรมการปปช.อีกคนหนึ่ง แม้สถานที่ระเบิดที่ถนนสิรินธรซอยสองจะเป็นเพียงบ้านเก่าของนายวิชาและแม้ว่าข่าวระเบิดบ้านนายวิชัยจะเป็นเพียงการเข้าใจผิด หากแต่ผลจากการระเบิดและข่าวคราวแห่งความเข้าใจผิด ก็สะท้อนความอ่อนไหวของสถานการณ์ทางการเมืองออกมาอย่างชัดแจ้ง ทั้งนี้เพราะนายวิชามหาคุณและนายวิชัยเป็นกรรมการปปช.
และคณะกรรมการปปช.เพิ่งมีมติให้ลงโทษนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตรองนายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโทสุชาติเหมือนแก้วผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกรณีการสั่งให้ใช้แก๊สน้ำตาเข้าสลายการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ โดยว่าบุคคลทั้งสี่กระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประมวลกฎหมายอาญาฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ผลจากคำตัดสินดังกล่าวทำให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งให้พลตำรวจเอกพัชรวาทไปช่วยราชการสำนักนายกรัฐมนตรี และตั้งพลตำรวจเอกธานีสมบูรณ์ทรัพย์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กระทั่งพลตำรวจเอกพัชรวาทยื่นใบลาออกและแม้จะไม่ได้รับอนุมัติก็ยังยื่นใบลาพักเป็นเวลา ยี่สิบ วัน นอกจากนี้ภายหลังคำตัดสินสิ้นสุดลงขบวนการตำรวจเก่ามีพลตำรวจเอกวิสุทธิ์กิติวัฒน์นายกสมาคมตำรวจเป็นแกนนำได้ออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านคำตัดสินดังกล่าว ทำให้การขว้างระเบิดเข้าใส่บ้านเก่าของนายวิชามหาคุณกลายเป็นประเด็นทางการเมืองขึ้นมาทันที เหตุการณ์ขว้างระเบิดบ้านบุคคลสำคัญเช่นนี้มิได้เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก หากแต่เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง ล่าสุดมีการขว้างระเบิดใส่บ้านนายจรัญ ภักดีธนากุลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ก่อนหน้านั้นมีการลอบขว้างระเบิดลอบยิงใส่กลุ่มผู้ชุมนุมพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ก่อนหน้านั้นอีกมีการลอบวางระเบิดทั่วกรุงเทพ แต่ละกรณีเกิดขึ้นในช่วงจังหวะเวลาที่บ้านเมืองไม่สงบเรียบร้อย แต่ละกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถจับกุมคนร้ายได้ไม่ว่าสาเหตุที่ทำให้เจ้าหน้าที่จับกุมคนร้ายไม่ได้จะมาจากการขาดพยานหลักฐานหรือเพราะเหตุที่คนอยู่เบื้องหลังคนร้าย มีอิทธิพลเพียงพอจะปกป้องคุ้มครองผู้กระทำความผิดหรือเพราะเหตุผลใดๆแต่สิ่งที่สังคมรับรู้หลังจากคนร้ายขว้างระเบิดใส่บ้านเก่านายวิชาในห้วงจังหวะเวลานี้ก็คือสัญญาณความไม่ปลอดภัย เป็นสัญญาณความไม่ปลอดภัยที่ส่งออกมาภายหลังจากมีกระแสข่าวมาว่าตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติรู้สึกอ่อนเปลี้ยต่อคำตัดสินของคณะกรรมการปปช.เป็นสัญญาณความไม่ปลอดภัยที่ส่งออกมาก่อนหน้ากลุ่มคนเสื้อแดงนัดรวมตัวกันชุมนุมใหญ่ในวันที่ สิบเก้า กันยายนเพื่อรำลึกถึงการปฏิวัติรัฐประหารเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นสัญญาณความไม่ปลอดภัยที่ส่งออกมาในขณะที่รัฐบาลกำลังขาดเอกภาพ นายสุเทพเทือกสุบรรณผู้จัดการรัฐบาลกำลังประสบปัญหาความเชื่อมั่นในคำสัญญาที่มีให้แก่พรรคร่วมรัฐบาล พรรคร่วมรัฐบาลกำลังมองว่าพรรคประชาธิปัตย์เอาเปรียบ พรรคเพื่อแผ่นดินกำลังมองพรรคภูมิใจไทยอย่างแคลงใจ ขณะที่พรรคภูมิใจไทยก็ไม่ค่อยพอใจพรรคประชาธิปัตย์เท่าใดนัก สภาพรัฐบาลในขณะนี้จึงเหมือนต่างคนต่างใหญ่ในกระทรวงที่ตัวเองควบคุมดูแลอยู่ เช่นเดียวกับพรรคเพื่อไทยที่เกิดกระแสระส่ำขึ้นภายใน เกิดเป็นภาวะที่รัฐบาลบริหารราชการแผ่นดินต่อไปก็ไม่ดี นายกรัฐมนตรีจะยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ ก็ไม่มีอะไรรับประกันว่าสถานการณ์จะดีไปกว่านี้ แม้ในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายน นายชัยชิดชอบประธานสภาผู้แทนราษฎร จะเปิดสภาเพื่อพิจารณาในวาระสมานฉันท์และการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ดูเหมือนว่าผลสรุปยังไม่ชัดแจ้ง หากฝ่ายการเมืองดึงดันที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญตามที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภาบางส่วนยื่น โอกาสเกิดม็อบขึ้นมาต่อต้านก็มีสูง หรือการจะกลับกลายเป็นว่าทหารต้องออกมาปฏิวัติอีกครั้ง สังคมโลกก็ไม่ยอมรับ และอาจเป็นเงื่อนไขให้กลุ่มคนเสื้อแดงรวบรวมกำลังคนออกมาขับไล่ สถานการณ์ของประเทศไทยยามนี้จึงเข้าใกล้วิกฤตอีกครั้ง การเมืองกำลังเจอทางตัน